ล่าสุดตำรวจพุ่งเป้ากลุ่มยาเสพติดไขปริศนาการตายน้องชมพู่ 50 วันกับคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัย 3 ขวบที่หายตัวจากบ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ก่อนจะไปพบเสียชีวิตอยู่บนภูเขา การติดตามคำคดีของตำรวจดูเหมือนจะใช้เวลานาน ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้พยายามยืนยันเสมอว่า ต้องการรวบรวมพยานหลักฐานให้รัดกุม ล่าสุดวันนี้มีความเคลื่อนไหวสำคัญ คือตำรวจบุกค้น 12 จุดต้องสงสัยยาเสพติดในพื้นที่หลังได้รับข้อมูลว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องชมพู่ ความเคลื่อนไหวในคดีของน้องชมพู่วันที่ 30 มิถุนายนตำรวจระดมกำลังนำหมายค้นเข้าตรวจสอบพื้นที่ 12 จุดที่สงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ โดย 12 จุดที่เข้าตรวจค้นกระจายตัวอยู่ใน 5 หมู่บ้าน คือบ้านกกอก บ้านกกตูม บ้านมะนาว บ้านขวสูง และบ้านพังแดง ทั้งหมดนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นโซนเฝ้าระวังเรื่องยาเสพติด โดยไม่ได้เปิดเผยว่าเข้าค้นที่บ้านของใครบ้าง และภายหลังการตรวจค้นตำรวจได้นำตัวผู้ต้องสงสัยยาเสพติดมาสอบปากคำที่สภ.แต่ละพื้นที่และตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย สำหรับพื้นที่อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารที่ตำรวจเข้าตรวจค้นอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผายน ซึ่งก่อนหน้านี้ตำรวจชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่เคยเข้าไป ขอข้อมูลกับหัวหน้าอุทยานเรื่องคดีตัดไม้ในพื้นที่เชื่อมโยงกับขบวนการจ้างตัดไม้แลกยาเสพติด โดยทีมข่าวได้เคยพูดคุยกับนายพิเชษฐ์สุขสบาย หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูผายนเปิดเผยว่า พื้นที่ในเขตอุทยานเคยเป็นโซนสีแดงที่มีปัญหาลักลอบตัดไม้ในช่วงปี 2554 ถึง 2557 ก่อนจะค่อยๆเบาบางลง แต่ก็ยังมีการจับกุมอยู่ประปราย ซึ่งเมื่อนำตัวผู้ต้องหาคดีตัดไม้ไปตรวจปัสสาวะ พบว่า 80% มีสารเสพติดในร่างกาย ส่วนผลการตรวจค้นในครั้งนี้ช่วงเช้า ทีมข่าวได้รับการยืนยันจากตำรวจว่าจะมีการแถลงข่าว แต่ว่าสุดท้ายมีการปรับเปลี่ยนแผนงาน เป็นการสรุปข้อมูลเป็นเอกสารจากทางตำรวจ จากเอกสารนี้แม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นรายชื่อตำรวจที่ระดมกำลังจากหลายหน่วยงานมาคลี่คลายคดี แต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่ตำรวจยืนยันว่าการสืบสวนคดีน้องชมพู่ทำให้ได้พยานหลักฐานว่ากลุ่มเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่อาจมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการหายตัวไปของเด็ก และเป็นที่มาของการปิดล้อมตรวจค้นจุดต้องสงสัย 12 จุดในวันนี้ และตรวจสอบเบื้องต้นพบสารเสพติดในปัสสาวะของกลุ่มเป้าหมายจำนวน 5 คน ซึ่งจะทำให้การสืบสวนขยายผลต่อไป กูรูชั้นเซียนฟันธงจบคดีชมพู่ไม่ง่าย หลักฐานถูกทำลาย หวั่นฆาตกรลอยนวล เมื่อวันที่ 28 มิถุนายนทีมข่าวได้เดินทางไปสัมภาษณ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกดร.จอมเดช ตรีเมฆ นักอาชญาวิทยาวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต เปิดเผยว่า กรณีคดีน้องชมพู่วัย 3 ขวบ ที่เสียชีวิตปริศนาที่มีการติดตามกันมาอย่างยาวนาน โดยสาเหตุหลักๆของคดีที่ยาวนานเกิดจากหลังเกิดเหตุในครั้งแรก ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้มีความเชี่ยวชาญมากพอในการเก็บหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งทางแพทย์จากนิติเวชในพื้นที่ก็มีไม่เพียงพอ อีกทั้งเข้าตรวจสอบเก็บหลักฐานภายในจุดเกิดเหตุไม่ครบถ้วนและล่าช้า จึงทำให้กลายมาเป็นปัญหาจนถึงปัจจุบัน เนื่องจากในครั้งแรกหากเจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานไม่ละเอียด พยานหลักฐานที่ควรจะต้องได้ ก็จะได้ไม่ครบถ้วน ส่งผลให้เกิดความล่าช้าในรูปคดี อีกทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่สามารถถูกทำลายได้ โดยธรรมชาติเช่น DNA หรือคราบอสุจิ หรือหลักฐานต่างๆ อยู่บนศพน้อง ก็อาจจะถูกฝนชาล้างหายไป ทำให้หลักฐานที่สำคัญ ที่จะสามารถสาวไปถึงตัวคนร้ายหายไปได้ ส่งผลให้หาตัวคนร้ายได้ยากมากขึ้น รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการปิดกั้นสถานที่เกิดเหตุได้ไม่ดีพอ ก็เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้หลักฐานสำคัญอาจจะหายไป อย่างไรก็ตามเรื่องที่ตนกล่าวมาข้างต้น จะสื่อให้ทราบว่าปัจจุบันเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์มีไม่มากพอ จึงเป็นข้อผิดพลาดของคดี ที่ไม่สามารถเก็บข้อมูลได้อย่างละเอียดในช่วงแรกๆส่วนทิศทางในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเป็นไปในทิศทางใด ตนไม่ได้มองในจุดนี้ เพราะเชื่อว่า ตำรวจมีความสามารถอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าโรงพยาบาลตำรวจจะมีหลักฐานอะไรที่เป็นไม้เด็ดมากพอในการจับตัวคนร้ายได้แล้วหรือยัง ซึ่งหากมีหลักฐานที่ยังไม่ได้เปิดเผยออกมา ในขณะนี้อยู่ในมือตนเชื่อว่าไม่ช้าก็เร็วจะสามารถจับกุมคนร้ายได้อย่างแน่นอน ทำไมไขปริศนาจับคนฆ่าชมพู่สุดยาก พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าเก็บหลักฐานไม่ครบและไม่ปิดพื้นที่ ตอนเกิดเหตุไม่มีพยานเห็น พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชหรือสารวัตรแรมโบ้บอกว่าชาวบ้านอยู่แบบเครือญาติเกรงใจที่จะให้ข้อมูลหลักฐานขาดประจักษ์พยานและพยานแวดล้อม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกดร.จอมเดชตรีเมฆนักอาชญาวิทยาบอกว่าเก็บหลักฐานไม่ละเอียดชำนาญไม่มากพอปิดพื้นที่ไม่ดีหลักฐานบนศพถูกทำร้ายโดยธรรมชาติเช่น DNA พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลประธานสถาบันอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิตบอกว่าเจ้าหน้าที่ขาดประสบการณ์เฉพาะด้านไม่ปิดพื้นที่หลักฐานสำคัญถูกทำลายโดยสภาพแวดล้อม เผยผล DNA ขนที่ศพน้องชมพู่ เมียนรินทร์วอนสังคมอย่าเพิ่งตัดสิน ความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบหายออกจากบ้านหมู่บ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารและต่อมาพบว่าเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟห่างจากบ้านน้องประมาณ5 กิโลเมตรซึ่งคดีนี้ผ่านมา49 วันแล้วยังติดตามจับกุมคนร้ายไม่ได้ต่อมาศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับนายนรินทร์เชื้อคมตาในข้อหากระทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกิน13 ปีซึ่งเป็นเด็กภายในหมู่บ้านและมีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่ด้วยหรือไม่นั้น ล่าสุดวันที่ 29 มิถุนายนภรรยาของนายนรินทร์ได้เปิดใจกับทีมข่าว ว่ามั่นใจสามีของตนไม่ได้ทำพร้อมกับเดินทางเพื่อไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้สามีของตน หลุดพ้นจากคดีและอยากให้สังคมอย่าเพิ่งตัดสินเพราะตอนนี้ครอบครัวของตนได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากต้องหาหลักทรัพย์ไปประกันสามีถึง 300,000 บาทพร้อมกับมั่นใจในสามีไม่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่อย่างแน่นอน นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังรายงานอีกว่าผลการตรวจพิสูจน์เส้นขนที่เจอกับศพน้องชมพู่ที่ก่อนหน้านี้มีการสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นของคนร้ายแต่ล่าสุดผลออกมาว่าเป็น DNA ของน้องชมพู่เองโดยชุดสืบสวนได้สอบปากคำพยานไปทั้งหมด 280 ปากพบพิรุธเพียงบางคนแต่ยังไม่สามารถออกหมายจับได้เพราะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ยังไปไม่ถึงพ่อลุงพลลั่นจะไม่ประกันตัวหากลูกฆ่าน้องชมพู่สุดงงแฟนคลับแห่ซื้อหวยตามลุงพล จากกรณีที่น้องชมพู่อายุ3 ขวบหายจากบ้านในอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคมกระทั่งไปพบเป็นศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตร ซึ่งล่าสุดวันที่ 29 มิถุนายน ในรายการทุบโต๊ะข่าวรายงานว่านายชัยพลวิภา นางสมพรหลาโพ น้องโอมและน้องน้ำมนต์ภรรยาและลูกของลุงพลได้เดินทางมาที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครเพื่อเดินทางมาหาพ่อของลุงพลเนื่องจากพ่อของลุงพลเพิ่งเดินทางกลับมาถึงบ้านเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 27 มิถุนายนจากนั้นเจ้าตัวก็ได้พูดคุยกับครอบครัวโดยเฉพาะคุณพ่อหลังจากที่ไม่ได้เจอกันจะประมาณ 6 เดือนโดยนายผ่องวิภาพ่อของลุงพลเปิดเผยว่าตนไม่ได้เจอกับลูกราวๆ 6 เดือนตั้งแต่ช่วงปีใหม่ล่าสุดได้คุยกันเพียงครั้งเดียวตั้งแต่มีเรื่องโดยได้สอบถามเรื่องราวว่าเป็นอย่างไรลูกชายก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำไม่ต้องกังวลอะไรแถมลูกชายบอกกับตนว่าไม่อยากให้หลานตายฟรีส่วนตัวไม่ได้ห่วงอะไรมากลูกชายก็โตแล้วเชื่อมั่นลูกชายหลังจากเห็นลูกถูกค้นบ้านตนไม่ได้คิดมากอะไรตนขำมากกว่าเพราะตำรวจ ก็คงทำงานแบบนี้อยู่แล้วลูกชายคนนี้เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนหลายคนสอบถามอะไรลูกชายก็มักจะช่วยเหลือตนพูดได้เลยว่าลูกชายไม่มีทางก่อเหตุเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ตั้งแต่เด็กเป็นคนดีพร้อมระบุว่าหากวันหนึ่งลูกชายถูกหมายจับตนไม่ได้คิดจะประกันตัวคนผิดก็ต้องรับผิดโทษที่ก่อเหตุถึงขั้นประหารชีวิตช่วงแรกๆลูกชายอาจจะเสียหลักเพราะเหมือนคนทำดีไม่ได้ดีตนก็ให้กำลังใจลูกบอกไม่ต้องห่วงหากไม่ได้ทำผิดส่วนเรื่องเด็กที่ไปตายบนภูตนคิดว่าไม่มีทางจะเป็นไปได้ เพราะไกลเกินไปและไม่เชื่อว่าผีสางจะเป็นคนทำเช่นกัน นางพาวิภาแม่ของลุงพลเปิดเผยว่าตนสบายใจขึ้นกว่าครั้งที่ผ่านมาเพราะลูกก็ดูสบายใจขึ้นที่ผ่านมาก็ติดตามข่าวมาเป็นระยะระยะเพราะเป็นห่วงลูกชายตนยังมั่นใจในตัวลูกชายเชื่อว่าไม่ใช่คนร้ายและที่ลูกชายออกตัวออกหน้าตลอดเพราะรักหลานคนนี้มากจากนั้นลุงพลก็ได้เข้ามากราบพ่อและแม่ก่อนจะโอบกอดซึ่งทั้งคู่ก็มีการให้พรลุงพล ระบุว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไม่ต้องกังวลอีก10 ปี 20 ปีคนผิดต้องได้รับโทษหากตัวเองไม่ได้ทำก็จงมั่นใจไม่ต้องกังวลซึ่งลุงพลก็น้ำตาคลอที่ได้มีโอกาสกลับมาหาพ่อแม่ด้านป้าแตนและลูกๆก็ได้เข้ากราบทั้งคู่เช่นกันซึ่งทั้งสองคน ก็ให้พรหลานให้เติบโตเป็นคนดีเชื่อฟังพ่อแม่ นายชัยพลยังเปิดเผยอีกว่าตนตั้งใจเดินทางมาหาพ่อหลังจากทราบว่าพ่อเพิ่งเดินทางกลับมาจากชลบุรีซึ่งตนตั้งใจเดินทางมาโดยไม่ได้เจอกันนานพ่อก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันตนก็มีกำลังใจมากขึ้นหลังจากได้เจอพ่อแม่ซึ่งพ่ออาจจะไม่ได้ให้พรบอกว่าผิดก็ว่าไปตามผิดใครทำต้องได้รับโทษคนทำมีโทษถึงประหารชีวิตทั้งนี้ยอมรับว่าตนเป็นห่วงหลานมาก ทำให้สิ่งที่แสดงออกไปอาจจะทำให้คนจับผิดว่าตน ออกนอกหน้าเกินไปแต่ตนทำไปเพราะรักหลาน ถือว่าทำดีที่สุดแล้ว ก่อนกลับลุงพลได้ให้สลากกินแบ่งรัฐบาลกับแม่3ใบ หมายเลข 234030 278240 และ 904580 จากนั้นลุงพลก็มาเดินตลาดสดเทศบาลตำบลวานรนิวาส ซึ่งเมื่อมาถึงก็ได้รับกำลังใจจำนวนมาก มีคนมาขอถ่ายรูป และจับมือให้กำลังใจ ชาวบ้านยังให้ลุงพลเขียนเลขหวังให้ได้โชค ซึ่งลุงพลก็ได้เขียนเลขให้คือ 748 และ 72